วิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ คือก่อนหน้านี้คืออยากยิงแต่ว่าไม่กล้าจับก็ไม่เป็นยิงก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าเลย
ฮะ ก็เลยเปิดสนามยิงปืนเป็นของตัวเองพี่จะบอกเลยว่าผู้ชายบางคนยังยิงปืนไม่ได้เท่าหนูเลยนะ
มา
โคตรนิ่งอ่ะ เฮียโคตรแม่นอ่ะ
พูดผมให้จะมา
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว
โอ้ย
เป็นไง
นัดไม่เป็นนัดเลย
ตบมือต้อนรับผมหน่อยให้มันรู้บ้างเปิดตัวมันต้องอย่างนี้ดิไปเลยครับตรงนี้นะครับพี่นี่ซ้ายเลยซ้ายเลยพี่โถฮะ
มึงไปเช่าแท็กซี่ที่ไหนมาวะ
เฮ้ยพี่นี่มันรถบ้านผม
โอ้โห ทางมะเนี่ย
นิดนึงคือยังไงไม่เคยมาต้องมาบ่อยแล้วไง
ก็ต้องมาบ่อยๆ
เออต้องมาบ่อย
บอกแล้วว่าพามาดูดอกไม้ที่นี่มีดอกไม้ดี
ดอกไม้เลยไง
ดอกไม้เลยครับ
เฮ้ยผมพลาดไปได้ไงเรื่องดอกไม้เนี่ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ลงมาดิ ไปปีนลงออกมา
ไม่ได้ ไอ้โถ เฮ้ยยังไงไหนดอกไม้อ่ะอยู่ไหนเหรอ
น้องอยู่
ไหนดอกไม้ของผมวิ คนนี้ปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ดอกไม้ของผม
สนามกีฬายิงปืนไทรน้อยยินดีต้อนรับค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเด็กสนามที่พี่ปูไว้ให้ผมใช่ไหมเอางี้ก่อนถ่ายเดี๋ยวเราไปตรวจ ATK ก่อน อ่ะไปตรวจ ATK ไป นี่เลยก่อนที่เราจะถ่ายครับเพื่อความสบายใจเราก็ทำการตรวจครับ ATK ทุกครั้งฮะอ๋อ
โอ้ย
อ๋อ เอ้ย โอ้ดูดิ โคตรทรมานเลยอ่ะ
ทางแกงขึ้น2 ขีดนี่
เยี่ยเลยทั้งบาง <laughs> ทั้งบางเลย
กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย 4 วันของแบงค์ขีดเดียวนะครับ
ทีเดียวครับ
แบงค์ไม่ท้องนะครับ
พี่ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นโควิด เอื้อ เรียบร้อยครับ เอื้อน้ำตาไหลน้ำตาไหลต้องมาดูช็อตนี้ดูช็อตนี้โอ้ยเจอกันครั้งแรกผมก็ทำน้องเขาร้องไห้ซะแล้วเดี๋ยวเราให้น้องเขาพาไปดูสนามกันหลังจากที่ผมตรวจ ATK แล้วนะฮะผลเป็น negative ทั้งคู่ครับผมต่อจากนี้จะพาไปเขาเรียกว่าทราบประวัติคร่าวๆว่าน้องเขาโสดไหมเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาอยู่ที่สนามยิงปืนเป็นเด็กสนามยิงปืนได้ยังไงไปกันครับไปกับผมไปน้องพลอยไปนั่งคุยกันดีกว่า
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะนำไปเลย
ตามไปด้วย
ถามอันนี้ถามแบบเปิดรายการเลยนะน้องพลอยมีแฟนยัง โสดนี่ไงผมตอบให้แล้วน้องเขาโสด
แก้วแทบพัง
บอกเลยโสดเพราะถ้าพูดเรามีแฟนแล้วแม่งไม่มีใครดูได้ช่องผมอะ <laughs> หนูมาเป็นเด็กสนามได้ไงอะเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ
อยากยิงปืนก็เลยเปิดเลย
เดี๋ยวคืออยากยิงปืนแล้วเปิดสนามยิงปืนเลยอ๋อที่นี่คือสนามยิงปืนของบ้านน้องพลอยของน้องพลอย
ใช่ค่ะของที่บ้านของครอบครัวค่ะ
อ้าว ไอ้เอ้ยแล้วการข่าวผมพี่ปืนโปรดิวเซอร์จำเป็นเสือกบอกว่าเป็นเด็กสนามเด็กสนามเป็นไงเด็กสนามไหมล่ะต้องพูดว่าจะเป็นเจ้าของสนามยิงปืนสิ
<laughs> เป็นของครอบครัวค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เป็นของครอบครัวน้องพลอยยิงปืนมากี่ปีละ
ที่นี่ก็น่าจะเปิดประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้คืออยากยิง
ครับ
แต่ว่าไม่กล้า
ไม่กล้า
ไปที่อื่นคือเราไม่เป็นแล้วก็กลัวแบบเงื้องะงะคนอื่นเขาเก่งคนโน้นเขาเก่งแล้วจับก็ไม่เป็นยิงก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ก็เลย
แล้วก็เลยไม่กล้าไป ไม่กล้าเลย
เปิดสนามยิงปืนเป็นของตัวเองที่นี่มีทั้งหมดกี่ช่องยิงกี่ stage ยิง IPSC ได้ไหมมีสนามยิงไรเฟิลไหม
จะเป็นสนามช่องยิง14ช่อง
14 ช่องครับ
เป็นสนามมาตรฐานยาว25เมตร
อ๋อ
แล้วก็มีสนามรณยุทธ์4 stage
4 stage
แล้วก็มีสนาม50เมตร
ของไรเฟิลที่
อีก 1สนามใช่ค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าครบครันสนามนี้ครบครันเลยด้วยความที่เป็นรายการสาระแนฮะขอสาระแนอีกนิดนึงรู้ไหมว่าตอนนี้คลิปเราที่ยิงปืนใน TikTok อ่ะเป็นไวรัลที่พี่ไปดูมาล่าสุด4 ล้านแล้วนะ
4 ล้านแล้วใช่ค่ะ4 ล้านแล้วคือภายในแบบ1อาทิตย์ไม่ถึง1อาทิตย์ด้วยคือไวมากไวจริงๆ
4 ล้านวิว เชี่ย
เฮ้ยแบงค์
คุณ ฮะว่า
ขอยืมไฟฉายหน่อยเด็ก
มาทำอะไร
เอาไปส่องใจน้องเขาว่ามีใครหรือยัง
ก็บอกไปแล้วไงว่าโสดว่าโสด โอ้สาระแหน่ปะพาพี่ไปทัวร์สนามหน่อยว่าสวยแค่ไหน
โอเค โอเคได้ค่ะ
ไปครับเดี๋ยวไปดูสนามพร้อมกัน
ไปค่ะ
อ๋อนี่ไงเข้ามาเราก็จะเจอถ้าสมาชิกเข้ามาต้องมาติดต่อสนามตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะห้องอันนี้ห้องสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อกระสุน
อ๋อก็คือเดี๋ยวจะมีเจ้าที่เราสามารถติดต่อเจ้าที่ตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะติดต่อตรงนี้ได้เลย
ทำบัตรสมาชิกรายปีเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้สมัครสมาชิกรายปีอยู่ที่500 บาทค่ะ
500 บาทต่อ1ปีมีราย5ปีไหม
คือ5,000 5,000คือตลอดชีพ
อ๋อ 5,000 คือตลอดชีพทีนี้นี่เดี๋ยวไปดูช่องยิงกันได้ข่าวว่าช่องยิงคือมาตรฐานเลย
ไป ด้านล่าง ใช่ค่ะใช่
อ่ะไปนำพี่หน่อยนี่มันคือห้องอะไรน้องพลอย
อันนี้คือห้องอบรมค่ะเพราะว่า
อ๋ออันนี้คือห้องอบรม
ทุกๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีคุณครูจาก191 มาสอนให้ฟรี
ครับ ฟรีก็คือสมมติว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะยิงปืนในเบื้องต้นไม่ว่าทั้งสั้นและยาว
ฟรีแน่นอน เบื้องต้นค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะทางสนามเนี่ยจะมีเจ้าที่ เจ้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าที่ที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีความสามารถในการด้านยิงปืนมาสอนให้ฟรีเลย
ใช่ค่ะเฉพาะเสาร์อาทิตย์
โอ้ โคตรดีอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นช่องยิงทั้งหมด14ช่อง
อันนี้คือ 14 ช่อง
แล้วก็เป็นรอกไฟฟ้า
อ๋อนี่ไงฮะสะดวกสบาย
ใช่ค่ะ ใช่เป็นไฟฟ้าค่ะ
สะดวกสบายมากอ๋ออันนี้ก็คือมาตรฐานเลยอันนี้5 เมตร10 เมตร 15 เมตร
ใช่ใช่ใช่ 5 เมตรใช่เลยใช่เลยค่ะ
อ๋อก็จะมีแต่ละช่องยิงอย่างนี้
ใช่
อ๋อช่องใหญ่นี่เอา
ช่องใหญ่สมมุติว่ามาหลายคนมาเป็นกลุ่ม
อ๋อ
อาจจะยืนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้อันนี้ช่องเล็กคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ดีมากเลยฮะสนามนอกนี่คือกว้างใหญ่แค่ไหนพาพี่ไปหน่อยได้ปะ
ไปเลยค่ะเราไปดูกัน
งั้นไปดูสนามนอกกันดีกว่า อ๋อแล้วนี่เลยใช่ไหมทางที่จะไปสนาม 50 เมตร
ไปเลย ใช่
เอาตัวนะตอนแรกที่พี่เข้ามาบรรยากาศมันไม่น่าเป็นสนามยิงปืนมันเหมือนบรรยากาศมันน่าจะเป็นร้านอาหารพี่
อ่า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 
ยังคุยกับรุ่นพี่พี่เลยจริงๆอ่ะน่าเป็นร้านอาหารหน้าร้านกาแฟแล้วก็แบบเหมือนแลนด์มาร์คแต่พอแม่งมันเป็นสนามยิงปืนปุ๊บอะ location แม่งโคตรดีอะนี่เลยสนามที่บอกว่าเป็นสนาม50 เมตรใช่ไหมสำหรับไรเฟิล
ใช่ค่ะใช่
มีทั้งหมด4ช่องยิงที่เป็นรอกไฟฟ้าอันนี้เรียกได้ว่าที่นี่มีครบ
ใช่ค่ะใช่ ครบครันเลยได้มาตรฐาน
มีทั้งเรียกว่าความสวยของน้องเขามีทั้งสนามยิงปืนยาวๆ โอ้ยน้องพลอยนี่ใช่ไหม สนามที่เล่าให้พี่ฟังใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นสนามเป้าพลิก
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่กำลังมีคนมาใช้บริการเลย
ใช่ค่ะคือว่าลูกค้าชอบมาก
อันนี้เป้าพลิกมันพลิกกี่วิหรือว่ายังไงบ้างครับ
หายได้ยากนะ แล้วแต่เราเลยค่ะแล้วแต่เราแล้วก็จะมีกี่เมตรกี่เมตรพลิกกี่วิกี่วิ เราสามารถตั้งได้เลย
นี่เท่ากับว่าเนี่ยมาฝึกซ้อมแบบความไวเป็นของปีศาจได้เลยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้เจ๋งอ่ะและไอ้ตรงไหนที่ยิงที่เอาเดย่ายิงลูกซองอ่ะพาพี่ไปหน่อยดิ
อ่ะนี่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 
ไหนไหนตามผมมาดูตามมา
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นี่
อ๋อนี่ใช่ไหม
แล้วเราก็จะยิงเพจ ยิงเพจยิงเพจ
เฮ้ยสนามหน้ายิงนะ
สนุก สนุกมาก
นี่ไงพี่จำได้เลยจะใส่ลูกตืดแล้วก็มายืนตรงนี้นี่นี่
ใส่อยู่ตรงนี้ <laughs>
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ใช่จำได้
แล้วก็จะอยู่
แล้วก็ซัดเลย
อ่า
เดี๋ยวพี่จัดท่าให้ใหม่ท่านี้มันไม่เท่แนะนำท่าที่นักกีฬาใช้แข่งกัน
อ๋ออ่ะโอเค
ว่าเขาเอาปืนอยู่ได้ยังไงเวลาที่เรา control ท่าอย่างนี้
เออใช่ใช่เพราะบางทีเราอยู่แค่เนี้ยโอ้โหยดีดเลย
ใช่ แต่ถ้าเรา
ถ้าเราไม่ทิ้งน้ำหนักลงไปมันดีด
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเรา control หรือว่าเรารักษา balance ได้อย่างเงี้ยเราจะยิงท่านี้คุมปืนขาเดียวก็ยิงได้จริง
จริงหรือเปล่า
จริงๆขาเดียวยิงได้
ขาเดียวก็ยิงได้อ่าโอเค
เดี๋ยวผมจะให้น้องเขายิงขาเดียว ในเขาเรียกว่าการที่ผมแนะนำครั้งแรกก็ยิงขาเดียวได้เลยนี่เลยน้องพลอยที่พี่บอกว่าจะแนะนำท่าให้
โอเค
เพราะว่าตอนเห็นที่เห็นใน TikTok คือน้องพลอยใช้ท่านี้ยิงใช่ไหม
นี้ ใช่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 
เดี๋ยวพี่จะแนะนำท่าที่เป็นเขาเรียกว่า basic ของนักกีฬา
โอเค
เอาไว้ control คุมแรง recoil ลูกซองถ้าได้ท่านี้ไปรับรอง5 ล้านวิวขึ้น เพราะเท่มากเท่มาก
เอออ่ะมามามา
พี่จะบอกเลยว่าผู้ชายบางคนยังยิงปืนไม่ได้เท่าหนูนะถ้าสมมติว่าเอาท่านี้ไปนี่เลยเดี๋ยวเริ่มจากท่าให้น้องเขานะฮะมาดูอันนี้คือเรียกว่าการประทับปืนโอเคสวยงามนี่อย่างแรกเลยเหมือนกาดมวยก้าวเท้าแล้วก็เอาเท้าหน้าขึ้นมาจากเท้าเนี่ยเท้าซ้ายขึ้นมาข้างหน้านิดเดียวแค่นิดเดียวย่อไปยกปืนขึ้นมาแก้มแนบเข้าร่องไหล่เดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตนี่ร่องไหล่ของเราอยู่ตรงนี้โอเคแก้มแนบพี่สมมุติว่านี่คือแรง
อุ้ย
recoil ปืน อยู่ไหมเนี่ยเอาปืนอยู่แล้วเห็นไหมมันเป็นเทคนิคที่ว่ารักษาการ
ก็อยู่นะ อยู่นะ
balance ตัวเพื่อที่จะสู้แรง recoil ของปืนเดี๋ยวมาดูน้องผมจากการที่ผมแนะนำเทคนิคในแค่นิดเดียวมาดูว่าเขาจะยิงและคุม recoil ได้ดีแค่ไหนฮะ
รอดไหม
รอชมรอดแน่นอน โคตรนิ่งอ่ะ
อืม
โอ้สุดยอดฟึบหนักใช่ไหม
อ้อ
หนักใช่ไหม
หนักค่ะ
เป็นไงคุม recoil ง่ายกว่าตอนที่เราจะ ก้าวเท้าไปไกลๆจากข้างหน้า
ก็ได้นะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
แต่นิดนึง
นักกีฬาเนี่ยที่เขายิงท่านี้เวลาเขาจะ move เข้า stage อ่ะเขาจะไม่ได้ move แบบง่ายๆ นึกออกไหมเขาจะ move เข้า stage ง่ายมากใช่
ก็จะเคลื่อนไปได้โอเค
ใช่แต่ถ้าอย่างเงี้ยการ move เข้า stage เนี่ยมันจะช้าคือแบบเอ้ยมันจะติดขานู้นขานี้
อ๋อไม่ล้มด้วย
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ดีดแบบ
ใช่
อยู่เลยอะ
เราสู้แรง recoil ได้สบายมาก
ได้โอ้ย
เอางี้ไหมเอางี้ไหมเรามี challenge กันนิดนึงป่ะถ้าสุ
ว่ามาว่ามา
เดี๋ยวเอาปืนสั้นยิงพี่แพ้พี่เลี้ยงข้าว
<laughs> ใช่
น้องพลอยแพ้น้องพลอยเลี้ยงข้าว
ใช่
ต้องงี้ดิใช่ไหม
เออใช่ต้องอย่างนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะ
ชนะผู้หญิงแม่งกับหมาแล้วกูอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูการ challenge ของผมกันครับไปดูครับไปดูครับ หนึ่งนัดบรรจุพร้อมมาเริ่มครับ ฟ้าบเฮ้ย
โดนไหม
แน่นอน เฮียโคตรแม่นน่ะ
โอเค
ปืนเคลียร์ครับว้าวว้าวตามมาดูตามมาดูว่าน้องเขายิงโดนตรงไหนน้ำกระจายเลยอะโอ้โหนี่เลยเข้านี่เลยเข้าหัวเลย headshot เลยนะดู โคตรแม่นเลยไปดูผมยิงบ้างปะ
ขวดนี้สำหรับแบงค์เมื่อกี้น้องยิงโดนไปแล้ว มาดูแบงค์ยิงขวดนี้กันว่าจะโดนไหม
โอ้สบายก็โถง่ายๆเลยขวดแค่นี้แล้วก็เล่นสักไกลแล้วมันจะโดนไหมล่ะพี่ <laughs> อุ้ยไม่โดนว่ะตายแล้วตายแล้วน้องพลอยวันนี้เลยพี่แม่งไม่โดนว่ะ
โอเค
สงสัยเย็นนี้พี่ต้องเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้องแหละกินฟรีเดี๋ยวตอนเย็นพาน้องพลอยไปกินร้านติดมันครับสาขาบางใหญ่น้องพลอยฝากสนามฝากผลงานแล้วก็ ถ้าพี่เปิดวาร์ปได้ปะ
ได้
ได้ใช่ไหม
สนามกีฬายิงปืนไทรน้อยนะคะแล้วก็จะมีบ่อตกปลาอิคิวซังแล้วก็จะมีสนามฟุตบอลอิคิวซังตั้งโต๊ะหมาล่าสาขา
ครับ
7 ที่บางบัวทองอย่าลืมติดตาม Facebook นะคะแล้วก็ TikTok Instagram ชื่อสุทธิดาจิรัตติกานนท์
เดี๋ยวขึ้นยาวๆไว้ให้ตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวขึ้นยาวๆไว้ให้เลย
ฝากติดตามด้วยนะ
<laughs> ไม่มีอะไรมากครับขอขอบคุณน้องพลอยมากครับผม
ขอบคุณพี่แบงค์เหมือนกันค่ะ
ที่ให้ทั้งสถานที่แล้วก็ให้ได้รู้ได้เห็นประวัติของน้องเขาโดยที่เขาไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนนะครับอันนี้ exclusive มากขอบคุณมากครับน้องพลอยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
subscribe ด้วยนะอย่าดูกันอย่างเดียว
อย่าลืมกดนะ
ไป หลังจากที่พี่พ่ายแพ้แล้วก็ตามสัญญานะฮะพาน้องมากินของอร่อยเรียกว่า
เยอะมาก
อร่อยที่สุดในย่านนี้ละไม่มีอะไรเขาเรียกว่าไม่มีร้านไหนอร่อยที่ร้านนี้ละ
น่ากินมาก คือน้ำจิ้มแบบ
อลังอลัง
คืออลังอลังคือรู้ว่าหลายอย่างมาก
บอกเลย 199ไม่รวมแวตแม่งโคตรคุ้มเลยนี่เลยมาเริ่มย่างกันเริ่มย่างกัน
เอานะ
หลังจากที่ได้ท่าเท่ๆไปแล้วใช่ป่ะท่ายากคือเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูเขาเรียกว่า ยิงปืนขาเดียวเหมือนแบบผู้ชายกระต่ายขาเดียวอ่ะการรักษา balance ขาเดียวคืออย่างนี้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านิดเดียวเสร็จแล้วปุ๊บดูนะขึ้นปืนพี่มาพี่ขึ้นปืนทาบร่องไหล่พี่ยก
หนูจะรอดไหมเนี่ย
นี่ เดี๋ยวลองดูยกขาแล้วเหนียวเลย
มืออย่าจับดิอย่าจับดิ
กูก็ไม่ได้จับเหี้ยอะไรเลย อยู่ไหมรักษา recoil ได้มากกว่าเดิมไหมและคิดดูดิเป็นผู้หญิงยิงลูกซองแล้วคุม recoil ได้ขนาดนี้นั่นหมายความว่าโคตรเก่งแล้วนะ